สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็มาเจอผมครับแป๊บนึงนะครับ ก็มาเจอผมครับ FG TV Gamer ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft ภาค 0.12.1 ครับผมก็จะมาสร้างปืนใหญ่กันนะครับ ให้คุณนะครับสร้างเซิร์ฟก่อนเลยก่อนแรกครับเข้าไป นี่มาแล้วครับ มาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้คุณเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยอย่างแรก บล็อกผมเอาเป็นบล็อก แล้วกันนะครับก็ นี้คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่คือตั้งฐานผมจะเอาเป็นบล็อกสี ฟ้า แล้วกันนะอันนี้ก็เป็นที่ TNT นะครับผมก็ เป็น TNT อันนี้ก็เป็นไฟแช็ก นี้เป็นน้ำ นะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็แรกเราวางฐานก่อน วางฐาน1 2 3 3แล้ววางครับตรงเปรม2 1ขึ้น แล้วก็อันนี้ตั้งฐานมาเลย9บล็อก3บล็อกแล้ว 4 5 6 7 8 9เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอได้อย่างนี้แล้วให้คุณนะครับ ตั้งตรงนี้ ปรับ ตรงนี้ปรับ ตรงนี้ปรับ นี่ปึ๊บ แล้วก็ ฝั่งนี้ คุณนี่ นี้ทุกไป ก็ ปรับ ปรับไหลมาเรื่อยๆไหลมา ให้เท่ากันนะครับ เนี่ยให้มันเท่ากันนี้ไม่ต้องให้ถึงกับเท่า ถึงกับแบบพอดีพอดีเป๊ะๆครับมา ไหลมา เนี่ยเป๊ะ และก็ตรงนี้จะเป็น ที่ตั้งฐานขึ้นแล้วกัน นะฮะ นี่ ไม่ใช่สีเป็นสีขาวเดี๋ยววะ กูเปลี่ยนแหละ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเนี่ย ที่วางฐานนะ ไก่มันจะมา แคทเค้กกับกูไงเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไรครับก็ นี่ก็ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็น้ำมา นี่ มันก็จะไหลลงนี้ พอไหลลงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะให้คุณ วางบล็อก อีกบล็อกหนึ่งนะครับผม บล็อกอีกบล็อกหนึ่งปรับทุบบล็อกล่างออก1 2 3 4 5 4 5 6 7เท่ากันเลยก็ได้ ให้เท่ากันเลย ให้เท่ากันเลยแล้วก็ให้คุณวางทีนที่ป้าย1 2ให้วางแบบสุดเลย ครับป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 รับ ปรับปรับปรับ ปรับ ปรับ คุณแบบต้องจุดแบบเร็วๆมากเลยนะ จุดไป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  ไปจุดไป นี่ไปปุ้งเห็นไหมไปแล้วไปแล้วไปไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ้ง นี่ครับผม ก็อันนี้ก็ เป็นอย่างหนึ่ง ที่มาแนะนำให้กันครับ ก็ คลิปนี้ ก็เจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ ขอตัว นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ